โค้ง
โค้งโค้งโค้ง วันนี้พาชมบรรยากาศนะคะ พี่กบ
ครับสวัสดีครับโอ้โห
ตรงนี้ที่ไหนคะ
ตรงนี้อยู่ในแถวคลองคกนะฮะตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ
โอ้โห บรรยากาศทำไมสวยจัง
อยู่ในพื้นที่แก่งหางแมว
ไม่เคยมาเส้นนี้นะ สวยมาก โอ้โห
โอ้โหวิว
ทั้งเป็นวิวที่บรรยากาศ แบบสวยนะคะ มี มี มีภูเขา
โอ้โห
นี่แม่น้ำ
โอ้โห
โอ้อาจจะโค้งเยอะนะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ไปสี่แยกแก่ง
สี่แยกแก่ง
ครับ เออ
พาชมบรรยากาศด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศสวยไหม
อืม สุดยอดเลย เห็นเขา
ติดเขา ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากนะคะ
โอ้ยโค้ง
น้ำก็โอเคเนาะ น้ำเยอะ
โค้งน้ำท่าดี
ไม่แรงเนาะ สวย
อืม เขาเรียกว่าถนนริมริมอ่าง
แต่ยังไม่ อ๋อ ริมอ่าง โอ้โห นี่เนี่ยคลองสวย คลองเป็นธรรมชาติ
ทราบข่าวว่าตอนนี้มีนักธุรกิจชาวจีนนะ มาซื้อที่แล้วก็ปลูกทุเรียนในบริเวณตรงนี้ เขากล้ามาลงทุนเนาะเออ
โอ้โห
จริงแล้วน่า
ทุเรียน
ตอนนี้ก็เริ่มมีทุเรียน
เริ่มมีทุเรียน ทุเรียนแล้วนะคะ นี่
อือฮึ อ่างละโมกเออตอนนี้อ่างละโมก
อืม โอ้โห มันจะโค้งมากเลยนะ
อืมโค้ง
นะคะ ทุกท่านชมมาด้วยกัน บางท่านก็ฉีดยาทุเรียนอยู่
ต้อง ระวังโค้งเยอะโค้งเยอะมากโค้งหักศอกเลย
เราก็ถ่ายคลิป ไปด้วย โอ้ย นี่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  โอ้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 โห สวย อลังการ
อืม
วิวบรรยากาศสวยมากนะคะ ตรงนู้นเป็นอะไรนะคะพี่กบ
ตรงนี้อ่างเก็บน้ำเนี่ย
โอ้
ตรงไปตอนนี้เรามุ่งหน้าไปสี่แยกแก่ง
โอ้ สวยมากเลย
เขา ขับเส้นนี้กลางคืนต้องระวังฮะหรือว่า เมานี่ห้ามขับเลยนะครับ
มันโค้ง
หลุดโค้งได้
ค่อยๆไป อันนี้ก็โค้งนะคะ โค้งเสร็จแล้ว โค้งไหม
โค้งมาก
โค้ง
โค้งหักศอกเลยนะ
นี่
ทางนู้นวิวสวย
ตรงนี้ก็สวย ตรงนั้นก็สวย ตรงนี้ก็สวย
เขาก็สวย
ข้างในมี อุ้ย ระวังรถ โอ้
น้ำก็สวยเขาก็สวย
ระวังรถ
จริงๆน่าอยู่นะโซนนี้พูดถึงอากาศดี โค้งแล้ว
โค้งอีกแล้วนะคะ โอ้ โอ้ยโค้งโค้งโค้
โอ้
ง
เยอะจริง อืม
เมื่อกี้หนูเห็น
โค้งแทบจะกลับไปทางเดิมอ่ะดูดิ
โอ้ยมันโค้งอีกแล้ว
มันโค้ง อะไรนักหนาขนาดนี้โค้งจริงๆ <coughs> ตามริมอ่างเลยนะ สวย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 มาก ดูดิวิว โอ้
ตรงนี้ก่อนอู้จะถ่ายรูปตรงนี้ยังเลย
สวยมาก โอ้
แหม
เออ
อุ้ยข้างล่างมีมะละกอด้วยนะนุ่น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 ไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
ดูเลย
นู่นนู่นนู่น
สวยสวยสวย เอาอีกเอาอีกนั่นเลย
เอาโค้งอีกแล้วนะคะ
อ่าวิวสวยมากๆเลย
ถ่ายไปหันไปไหนก็สวยไม่ไปถ่ายตรงไหน
อืม อืม
มีข้าวโพดด้วยโอ้แต่
อืม
นี่
โอ้มันเป็นเขา
ข้างหน้าไปเขาปีนเขาไอ้ระวังนะคะโค้งอีก
อืม โอ้โห
โค้งอีกนะ โค้งโค้งสวยงามเบา
โอ้โห
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โค้งค่ะโค้งอีกไหมโค้งอีก
โค้งโค้งอีก เดี๋ยวไปออกนู่นอีก
โค้งอีกโค้งโค้ง
โอ้
โอ
โอ้โหไปออกอ่างอีก
้
นี่
โค้งอีกไหม
นี่ออกอ่างอีก โอ้
โอ้ตรงนี้สวยมากเลยโค้งอีกไหม
ย้ำนะฮะ กลางคืน หรือเมาห้ามขับ
เออมีรถมีรถมีรถด้วย
<laughs> โอ้โห น้ำ อืม
ปลาน่าจะเยอะนะคะ
โอ้โห
โค้งอีกไหมคะ
โค้งอีกเดี๋ยวทางโน้นนี่
โค้งอีกนะ
<coughs> โอ้โห
ทุเรียน
เออข้างบนมีสวนทุเรียนด้วยนะครับ
โค้งไหมคะโค้ง
โค้งด้วยแล้วน้ำดีโอ้ยอ่างอ่างใหญ่
โอ้โอ้โอ้ โค้งอีกไหม
โค้งอีก
โค้งอีก
อืม นี่
โค้งอีกไหม
อืมโค้งอีก
โค้งอีกนะ
เนี่ยโค้งอีกแล้ว โอ้โห โอ้
โค้งอีกไหมโค้งอีก
โค้งอีกสวยวิวสวยขึ้นเนินหน่อยหนึ่ง
ตรงนี้จะเป็นเนินแล้วนะคะ โค้งอีกไหมอ๋อ้โค้ง
โอ ย สุดยอดสุดยอดวิว
พาชมคลิป
อืม
บรรยากาศไปด้วยกันนะคะ อุ้ยนู่นนู่นเขาเขาเขา
โอ้
มันเป็นเขาที่สวยมากนะคะ
เออ วิวเขาก็สวยนะ ตรงนี้ก็โค้งจัดเลย
อืม นี่ก็โค้ง
<laughs> สวยด้วยเนี่ยนี่ใจเย
มีคนจะถามว่าไม่เคย็เห็นภูเขาเหรอ
นๆตัวนี้ตัวนี้
แต่ภูเขามันสวยมากนะโอ้โห ตรงนี้อะไรเอ่ยอืม
อันนี้อ่างทางเข้าอ่าง
อืม เมื่อกี้ก็พาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ก็น่าจะหมดโค้งแล้วล่ะค่ะ
อ้าวเดินทางต่อแค่นี้
โอเค ขออนุญาต เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอู้ เราเจอบรรยากาศสวยก็จะถ่ายเพิ่มนะคะ
อืม
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ กดไลค์คอมเมนต์เข้ามา
ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ เอ่อ แก่งห้างแมวอำเภอแก่งห้างแมว
อ๋อค่ะ
ครับ เราเลี้ยวขวา
แกงหางแมว
เราเลี้ยวขวา
อุ้ยยัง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 
เออมีทุเรียนอีกเหรอ
มีทุเรียนอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ <laughs> ทุเรียน
เออ
แก่งหางแมวนะคะ ทุเรียนสวยมาก บรรยากาศก็สวยค่ะ
อืมอืม
โอเค ไปแล้ว โอ้ยยังเจอทุเรียนก็ยังไม่วางนี่นี่นี่
อืม
โอ้ขับออกมาตรงนี้ก็มีทุเรียนอีกนะนู่นข้างหน้ามีทุเรียนด้วย
อืม อืม
นี่นะคะ โอเค
อืม